สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิดารัตน์แก้วดอนหัน ชั้นม ห้าทับสอง เลขที่ สามสิบแปด วันนี้จะมาเฉลยแบบฝึกหัดวิชาเคมีนะคะ ตามที่ข้อ สามสิบแปด โจทย์มีอยู่ว่า จะต้องใช้ บี เอ โอ เอช สอง กี่กรัม ละลายในน้ำเป็นสารละลาย ศูนย์จุดแปดห้า ลิตร เพื่อให้ได้ พี เอช สิบสอง สมมุติว่า บี เอ โอ เอช สอง แตกตัวได้สมบูรณ์ ซึ่งโจทย์ได้กำหนดให้ว่า บี เอ เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดสาม โอ เท่ากับ สิบหก H เท่ากับ หนึ่ง เรามาดูวิธีคิดกันนะคะ พี เอช บวก พี โอ เอช เท่ากับ สิบสี่ พี โอ เอช บวก เอ้ย ขอโทษค่ะ พี โอ เอช จะเท่ากับ สิบสี่ ลบ สิบสอง เท่ากับ สอง จากสมการนะคะ เราจะได้สมการก็คือ พี โอ เอช เท่ากับ ลบ ล็อก ลบล็อก โอ เอช ลบค่ะ เราจะมาหาค่าตรงนี้กันนะคะ นั่นก็คือ ล็อก โอ เอช ลบ จะมีค่าเท่ากับ ลบสอง และ ล็อก และเราจะย้ายฝั่งนะคะ จะย้ายฝั่งล็อกมาไว้ตรงนี้ก็คือ เท่ากับล็อก สิบกำลังลบสอง และคำตอบในข้อนี้ก็จะเป็น โอ เอช จะมีค่าเท่ากับ สิบลบสอง โมล ขออภัยค่ะ โมลต่อ ดี เอ็ม กำลังสาม เริ่ม ต่อไปนะคะ ในสารละลาย มีค่า มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปดห้า ดี เอ็ม กำลังสาม นะคะ เราจะมาหาค่ากันก็คือ โอ เอช ลบ เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลังลบสอง คูณกับ ศูนย์จุดแปดห้า โมล ก็จะเท่ากับ แปดจุดห้า คูณ สิบ กำลังลบสาม โมล ก็จะเขียนเป็นสมการได้ว่า บี เอ โอ เอช สอง ผ่าน น้ำ นั่นก็คือ เอช ทู โอ ก็จะได้ว่า บี เอ สอง บวก บวกกับ สอง โอ เอช ลบ นี่คือสมการนะคะ แล้วทีนี้เราจะมาหาค่าต่อจากสมการนี้นะคะ ก็คือ จากสมการที่ได้มาเมื่อกี้นะคะ โอ เอช ลบ สอง โมล ได้จาก บี เอ โอ เอช สอง เท่ากับ หนึ่ง โมล โอ เอช ลบ แปดจุดห้า คูณ สิบกำลังลบสาม โมล ได้จาก บี เอ โอ เอช สอง ก็จะเท่ากับ แปดจุดห้า คูณ สิบกำลังลบสาม หารด้วย สอง นะคะ ก็จะเท่ากับ สี่จุดสองห้า คูณ สิบกำลังลบสาม โมล เริ่ม ต่อไปเราจะมาหาค่ามวลโมเลกุลกันนะคะ มวลโมเลกุลของ บี เอ โอ เอช สอง จะเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดสาม คูณ หนึ่ง บวกกับ สิบหก คูณ สอง บวกกับ หนึ่ง คูณ สอง ซึ่งเมื่อนำมาบวกกันทั้งหมดแล้วจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสาม ดังนั้นมวลโมเลกุลของ บี เอ โอ เอช สอง จะเท่า จะต้อง จะเท่ากับนะคะ หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสาม ค่ะ ดังนั้นจะต้องใช้ บี เอ โอ เอช สอง นะคะ ก็คือ สี่จุดสองห้า คูณ สิบกำลังลบสาม คูณกับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสาม กรัม นะคะ เมื่อนำมาคูณกันแล้วจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดสองแปด กรัม ดังนั้นคำตอบในข้อนี้มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดแปดสอง กรัมค่ะ ดิฉันก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่มาเข้าชมนะคะ และถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ